ตัว สลักตัวนี้ก่อน เพื่อให้ถอด น็อตทองนี้ออกให้ได้ ตัวนี้ไว้เพื่อดัน ตัวบกาวตัวโมตัวนี้นะครับคลาย ตอนที่เราใช้งาน ถอดตัวนี้ออก ถอดประมาณเบอร์3นะ มันจะมีคลิป มันจะเป็นตัวสลักอยู่นั้นเราต้องดัด ตรงเสร็จแล้วก็เอาสลักตัวนี้ออกก่อน ออกนิดนึงให้มันหลุดนะครับ ถัดมาผมก็จะถอดน็อต ยึดโช้คตัวนี้ออกนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ นี่เบอร์19นะส่วนนี้เบอร์17 เสร็จแล้วก็ดึง ตัวโม้นะออกมา เสร็จแล้วผมจะแกะคลิปล็อกไอ้ตัว ABS 2ก่อนนะครับโอเค ถอดน็อตยึดสายน้ำมันเบรกครับ งั้นผมก็ใช้ค้อนตอก หัวเผาตรงนี้ ให้ออก บิดนิด โอเค เพื่อให้ทำงานง่ายมันเลยต้องยก ไอ้ขาตั้งตัวนี้ขึ้นนะครับอีกหนึ่งสเต็ป เราเข้าไปทำใน ใต้รถ มันก็จะง่ายขึ้น ทุกครั้งที่ ตั้งขึ้นมาผมก็ยัง อันนี้คือตำแหน่งที่เราจะต้อง ใช้แฉลงครับหรือไขควงตัวใหญ่เนี่ยงัด ชุดนี้ออกมาครับ อันนี้นะครับคือเหล็กงัดยางที่ผมจะใช้ งัดตัวเพลาขับออก ตัวนี้จะบางนิดหนึ่งครับอันนี้ผมเจียเพื่อให้บาง อันนี้คือตัวปกติ เราก็สามารถดึงตัวเพลา ขับตัวนี้มาได้ละ นี่ครับอันนี้คือ เพลาขับที่เราดึงออกมาเนาะเมื่อกี้เนี่ย นี่น่าจะ เพลาขับน่าจะหลุดครับตรงนี้ พอจังหวะที่ดึงมาเนี่ย ยังติด ไม่สามารถจะดันเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้อง ใส่ตอนที่เราเปลี่ยนจาระบีนะครับชุดนี้ แต่ดูสภาพยางแล้วก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ยางเป็น NOK ชุดยางเป็นของ NOK นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ จะมีแตกไปบ้าง คือชุดนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะ ตัว เข็มขัดตัวนี้ออกนะครับเพื่อดูว่า จาระบีข้างในนี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่คือตำแหน่งที่เราดึงเพลาขับ ออกมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้